เมื่อกี้เหมือนมีคนอยู่ ป๊าป๊า น่ารักจัง ลูกสาวของรองประธานเลย โยอูนายปิดบังอะไรฉันอยู่กันแน่ เปล่าไม่มีอะไรครับ รองประธาน มีเอกสารด่วนให้คุณช่วยหน่อยครับ เข้าใจแล้วค่ะ นาเดีย นาเดียหลับอยู่ ประธานเซียเกน เรียกฉันว่าพี่เขยก็ได้นะ ขอบคุณที่ช่วยดูแลนาเดียครับ ผมขอพาหลานกลับเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยว <laughs> นายรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเจ้าของบริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์ยักษ์ใหญ่ ฉันจะสนับสนุนและช่วยดันนาย พร้อมกับให้บ้านอยู่ให้รถกลับก็ได้ <laughs> นี่คุณจะให้ผมเป็นเด็กของคุณเหรอ เอ้ยอย่าบอกนะว่าคุณกินหมดนะ หยุดจินตนาการพิลึกพิเรนอะไรของนายได้เลยนะ ฉันสนใจแค่พี่นายคนเดียว แล้วทำไมต้องดีกับผมขนาดนี้ด้วยเล่า ก็นายจะได้รู้ไงว่าระหว่างฉันกับเฮอร์แลนด์นายต้องช่วยใคร <laughs> ช่วยพี่เขยครับ ดีมาก ถ้างานเปรกภาพยนตร์เรื่องใหม่เป็นของนาย ขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่เขย โรงอาหารพนักงาน AT Group เรื่องด่วนที่นายพูดถึงก็คือให้ฉันชิมเมนูใหม่พวกนี้เนี่ยนะ ครับเพราะบอสเลือกกินมากก็เลยให้คุณช่วยหน่อยนะครับ <laughs> ใครจะไปสนใจหมอนั่นกันฉันก็มีงานต้องทำนะ ลีวิลล่า นาเดียไปเที่ยวมาสนุกไหมจ๊ะ หนูไปเล่นกับคุณอาคนหนึ่งมาสนุกมากเลยล่ะค่ะ เธอรู้จักคุณอาคนนั้นเหรอ เจอกันครั้งแรกค่ะ คนแปลกหน้าเหรอ นี่ เด็กบ้าที่แกดูแลหลานสาวของฉันแบบนี้น่ะเหรอ แกให้นาเดียไปได้กับคนแปลกหน้าได้ยังไง เอ้ย อีกแล้วเหรอวะ บะหมี่ซีดี ช่วงพักกลางวันลีกิตันไปกินบะหมี่ที่ร้านโปรดเช่นเคย บะหมี่ร้านนี้อร่อยสุดๆเลย กริตัน เสียงนี้มัน ซีซีโน่เกงมีหน้าโผล่หัวมาอีกเหรอ ฟุก เราไปคุยกันที่เงียบๆดีกว่านะ มีดเหรอ ถ้าไม่อยากแต่ก็ตามที่ฉันบอกดีๆก็ได้ โอ๊ย แกจะทำอะไรกันแน่ ฉันจะแค่ขอยืมเงิน ถ้าได้เงินแล้วฉันจะปล่อยเธอไป แกจะเอาเท่าไหร่10 ล้าน นี่แกบ้าหรือเปล่า ขอยืมดีๆไม่เป็นหรือไง ทำไมต้องลักพาตัวฉัน ถ้าฉันไม่เอาตัวเธอมาด้วยนะเธอจะยืมเงินหรือไงโอ๊ย เอาบอกให้เสียเกณฑ์เอาเงินมาให้10 ล้าน มันรวยขนาดนั้น10 ล้านก็เป็นแค่เศษเงิน ฉันกับเสียเกณฑ์อยากกันไปตั้งนานแล้วเพี้ยโอ๊ย โกหกวันนั้นจะเห็นนะ มันกระโดดลงไปช่วยเธอในทะเลโดยไม่คิดชีวิตมันจะต้องรักเธอมากแน่ๆต่อให้เป็นแบบนั้นฉันก็ไม่โทรไปหรอก เหรอรู้สึกว่าเธอจะมีลูกสาวอีกคนนะชื่อนาเดียใช่ไหม ฉันแวะไปเล่นกับเด็กคนนั้นหน่อยดีกว่าเอ๊ะ ออฟฟิศประธาน คริงคริสตันเหรอคริสตัน ประธานฉันอยากขอยืมเงิน10 ล้าน เข้าใจแล้วฉันจะเอาไปให้ เซียเกนรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลจากปฏิกิริยาแปลกๆของลีคริสตัน มีอะไรหรือเปล่าครับบอสเตรียมเงิน10 ล้านรองประธานอาจจะถูกใครสักคนลักพาตัวไป พอฉันออกไปแล้วนายก็แจ้งตำรวจทันทีนะแต่ห้ามทำอะไรจนกว่ารองประธานปลอดภัย ครับผมคริสตันจะอยู่ไหน จะเอาเงินมาให้แล้ว คริสตัน ไม่เป็นไรฉันจะช่วยตัวเอง ไม่นะ บัง <coughs> กล้าลงมือจากเครื่องหลังฉันน่ะเหรอนึกอยู่แล้วว่าแกต้องมาไม้นี้ เสียแกน <laughs> แล้วแบบนี้ล่ะคิดถึงไหม ตีดว่าไงนะคือ เสียแกนช่วยด้วยคริสตัน อดทนไว้นะฉันจะช่วยเธอเดี๋ยวนี้ นี่ไม่เอาปืนแล้วเหรอ จะช่วยแม่นั่นแกขอฉันแล้วหรือยัง ไอ้ชาติชั่ว หุบปากซะไอ้คนอวดดีบ้าอำนาจพวก <coughs> ตุบ <coughs> จะตายอยู่แล้วยังมาทำกลางฉันเกลียดคนอย่างแกที่สุดเลย ไม่นะ ไอ้ไก่อ่อนแกมันดีแต่ใช้วิธีทุเรศทุเรศแบบเนี้ย จะตายอยู่แล้วยังมาทำปากดีคุกเข่าขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ตึก แกเป็นสัตว์ประหลาดหรือไงวะไม่ยอมคุกเข่าใช่ไหม ไม่นะปังโถ่เว้ย <laughs> ทุกคนมาดูเร็วท่านประธานเซียเกนผู้หญิงยโสคุกเข่าให้ฉันแล้ว ใครคุกเข่าให้แก นอกจากพ่อแม่และลูกเมียฉันไม่คุกเข่าให้คนอื่นเด็ดขาด ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไม่ยอมคุกเข่าอย่างนั้นก็ตายซะเถอะ เสียเกณฑ์ปล่อยมือเธอไม่งั้นนายจะตายนะไม่ ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยมืออีกแล้วฉันไม่อยากเสียเธอไปอีก แต่ฉันไม่อยากให้นายตายเพราะว่านาเดีย ปัง พอได้แล้วจะตายอยู่แล้วงี่ออกันอยู่ได้น่ารังเกียจจะมัด ไปลงนรกซะเถอะ ฟุบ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 ตึก แกนั่นแหละปังผัว สวย มับ แกอยากเจอดีใช่ไหมหนังบ้า ปืนล่ะอยู่นี่ไง ปืนฉันทำไมถึงไปอยู่ในมือแก โง่หรือเปล่าเดิมทีนี่ก็เป็นปืนของฉันอยู่แล้ว ใช่นั่นสิตึก ฉันขอโทษอย่าฆ่าฉันเลยนะเสียเกณฑ์ ฉันไม่เอาเงินแล้วไว้ชีวิตฉันเถอะ ไม่มีทางคนอย่างแกสมควรตายปัง ฟุบ ฉันคืนให้ อย่าฆ่าฉันเลยนะ ฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันเป็นแฟนของกรีนคิตตันนะ เป็นอะไรไหมไม่เป็นไรแต่ขาได้ ขอโทษที่ทำให้ลำบากนะเอ้ยไม่เลย ซีซีโน่ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าไม่เอาแกไว้ได้ปัวปัวปัวตุบตุบ วีวอวีวอ10 นาทีต่อมายูซีก็พาตำรวจบุกเข้าไปในโกดังจากนั้นเซียเกนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที และตำรวจได้จับกุมตัวซีซีโน่เซียเกนเข้ารับการผ่าตัดโชคดีที่ลูกกระสุนไม่ได้โดนกระดูกและเส้นประสาท ลิกิตันอยู่ดูแลเซียเกนอย่างใกล้ชิดราวกับได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต แต่ทว่าเวลาที่หอมหวานก็มักไม่เคยอยู่ได้นาน ฟุบ และเต็มไปด้วยขวากหนาม โรงพยาบาลส่วนตัวเฉิงหยางอาเกนนี่โจ๊กที่ทำมาเพื่อนนายโดยเฉพาะเลยนะ เธอมาทำอะไรที่นี่ นายพูดอะไรแบบนั้นฉันเป็นคู่หมั้นของนายนะ คนที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นฉันก็ถูกแล้วถ้าเป็นนางนั่นสีหน้าแปลก ฉันปิดเรื่องที่บาดเจ็บครั้งนี้เป็นความลับเธอรู้ได้ยังไง ก็ต้องเป็นจิตใจที่สื่อถึงการของคนรักไงเลิกโกหกได้แล้วเธอส่งสปายมาสินะ เปล่านะ ช่างเถอะฉันก็มีเรื่องอยากคุยกับเธอพอดีเลย อะไรเหรอเรื่องงานแต่งของเราใช่ไหม ฉันคิดดีแล้วนะฉันจะถอนหมั้นกับเธอ จะถอนหมั้นเหรอ สวนภายในโรงพยาบาล คุณป้าสบายดีใช่ไหมคะ4 ปีที่เธอไม่อยู่ก็สบายดีแต่เธอกลับมาอีกแล้ว ทำไมแฟนเก่าเธอต้องทำร้ายอาเกณฑ์ด้วยล่ะ เพราะว่าฉันถูกลักพาตัวประธานก็เลยมาช่วยค่ะ ทำไมต้องลักพาตัวเธอด้วยพวกเธอมีความสัมพันธ์กันลับๆความหึงหวงหนี้สินเหรอ ฉันกับเขาไม่ได้มีอะไรกันแล้วครั้งนี้เป็นแค่อุบัติเหตุนะคะ พอได้แล้วอย่ามาโกหกเพียงทำร้ายอากินไม่พออีกเหรอ เปล่านะ ฉันมีลูกชายแค่คนเดียวฉันขอร้องอย่าทำร้ายเขาอีกเลยนะ พ่อจากเขาไปเร็วฉันต้องทำงานดูแลเขาไปเธอรู้ไหมว่า20 ปีที่ผ่านมาฉันลำบากแค่ไหน ลีคิตตันอยากจะอธิบายแต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าฉันขอร้องล่ะปล่อยอาเกนไปเถอะ ฉันไม่มีสามีแล้วฉันไม่อยากเสียลูกไปอีกคน จะทนไม่ไหวละแต่ว่า นี่ไม่ใช่ความผิดของหนูจริงๆนะคะคุณป้า ครั้งนี้เป็นลูกกระสุนครั้งหน้าจะเป็นระเบิดเลยไหม ไม่ใช่ คุณมู คุณเข้าใจผิดแล้ว ประธานาธิบดีเฮอร์แลนด์คริสตันเป็นแฟนของผมจะเกี่ยวข้องกับอาเกนได้ยังไง พวกคุณเป็นแฟนกันเหรอ ที่อาเกนบาดเจ็บเพราะการรักษาความปลอดภัยที่ไม่แน่นหนาพอไม่เกี่ยวอะไรกับคริสตันเลย ในฐานะประธานาธิบดีผมจะลงโทษคนร้ายให้สาสมเองครับ งั้นเหรอดีจังขอให้พวกคุณมีความสุขนะ เธอคงจะอั้นตันใจมากสินะอยากร้องก็ร้องเถอะ ห้อง606เพลง อาเกนนายต้องถูกยายนั่นหลอกแล้วใช่ไหมถึงได้จะถอนหมั้นกับฉัน ไม่เกี่ยวกับยายนั่นฉันเบื่อเธอแล้ว ไม่จริงนายต้องถูกหลอกแน่ๆการลักพาตัวครั้งนี้ต้องเป็นแผนของนางนั่น เลิกพูดไร้สาระได้แล้วตามที่ฉันบอก แม่ต้องไม่ยอมแน่ฉันมีโรคหัวใจนายไม่กลัวท่านจะเป็นอะไรหรือไง พอได้แล้ว ตุบเอ้ย ฉันอยากพักจะกลับไปเถอะ นางสารเลวถือโอกาสตอนที่ฉันไม่อยู่ยังอาเกณฑ์ไปเหรอ ฉันจะคุยกับแม่ตัวเองเธอไม่ต้องเป็นห่วงเอ๊ะนั่นมัน เฮอแลนี่รีคิตตันเหรอ นึกอยู่แล้วว่านางนั่นมันเลว อาเกนก่อนนายจะถอนหมั้นกับฉันนายมาดูโฉมหน้าที่แท้จริงของผู้หญิงคนนั้นก่อนดีกว่าไหม ทำไม อาเกนอย่านะคริสตันเธอ เฮอแลนด์เป็นแมงวันทำไมไม่เป็นตอมขี้วะมาทำอะไรที่นี่ ทำไมต้องขึ้นรถไปกับเฮอร์แลนด์ อาเกนนายบาดเจ็บอยู่นะกลับไปที่เตียงเถอะ น่าหงุดหงิดชะมัดผู้หญิงที่ฉันดิ้นรนปกป้องแทบตายแต่กลับขึ้นรถกับผู้ชายคนอื่น โถ่เว้ย มันเริ่มปวดอีกแล้ว ฉันมีเวลาเหลือไม่มากแล้วจะต้องกำจัดนางนั้นให้เร็วที่สุด คฤหาสน์หลี ขอบคุณที่มาส่งนะ รอเดี๋ยวคริสตัน มีอะไรหรือเปล่า ถ้าฉันยอมทิ้งทุกอย่างเธอจะยอมอยู่เคียงข้างฉันไหม ฉันอยากอยู่กับเธอไปชั่วชีวิตแต่ว่าตำแหน่งเนี้ยเป็นอุปสรรคของฉันเสมอ ทำไมกันหรือว่าคุณจะเลิกเป็นประธานาธิบดี ฉันว่าพวกเราไม่เหมาะสมกันหรอกค่ะ เธอกลัวฉันจะถือสาที่เธอยังรักเซียเกนอยู่ใช่ไหม ฉันไม่ถือสานะ ฉันยินดีรอจนกว่าเธอจะลืมเขา ฉันลืมเขาไม่ได้ ฉันสามารถให้เธอได้ทุกอย่าง ทั้งฐานะและความรัก แต่เขาไม่มีทางทิ้งคู่หมั้นของเขาได้ เธอแพ้แล้ว ไม่นะลิคิตันไม่นะ โมยา และแม่ของเขาก็ไม่มีทางยอมรับเธอ ก็ไม่มีวันยอมรับเธอ ฉันจะรอนะ ขอเวลาฉันคิด2 เดือน ซีดีไนท์คลับ คืนนี้ไม่เมาไม่กลับเว้ย อาเกนนายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาไม่ใช่เหรอ ดื่มเหล้าขาว คงไม่ดีมั้ง หุบปาก โบอีหยางเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กของเซียเกน และเป็นพี่ชายของโบอีเย่ได้ยินว่านายถูกยิงที่ก้น <laughs> เพราะทำตัวเป็นฮีโร่ช่วยสาวสวยเลย ฉันต้องทำถึงขนาดนั้นด้วยเลย ระดับฉันนะมีแต่ผู้หญิงอยากเข้ามาถวายตัวถึงที่มากกว่า กล้าโม้จริงๆนะ คืนนี้ฉันจะดื่มเป็นเพื่อนนายก็แล้วกัน ดูว่าใครแพ้ก่อน ดื่มไม่ลืมเรื่องเศร้าไปเลย พี่สาวเหมียนในเนี้ยอึดอัดเกินไป ออกไปสูดอากาศข้างนอกเป็นเพื่อนฉันนะคะ ฉันมีเรื่องอยากคุยกับพี่ค่ะ เรื่องอะไรเหรอ ฉันน่ะชอบพี่มาหลายปีแล้วนะคะ ขอโทษนะ แต่ว่าฉันมีคนที่ชอบแล้ว ถึงแม้จะเลิกกันไปแล้ว แต่ฉันก็ยังลืมเขาไม่ได้ ฉันรอพี่ได้นะคะ ขอโทษนะเสี่ยวเย่ แต่ฉันเห็นเธอเป็นน้องสาวมาโดยตลอด แต่ว่าฉันโตแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับฉันแล้วเธอเป็นแค่น้องสาวจริงๆนะ โทษที เข้าใจแล้วล่ะค่ะ เออ <coughs> เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ไอ้เกณฑ์เจ๋งดินี่ดื่มเหล้าขาวติว่าออกมาเป็นไวน์นะ <laughs> ไวน์เหรอ มันไวน์ตรงไหนนะมันเลือดจะชัดไฟ เลือดเหรอคะ ทุเรศจะมัด <laughs> พวกแกดื่มเข้าไปเท่าไหร่กันแน่เนี่ย พี่วอวีวอ เสียเกณฑ์ที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาไม่ถึงวันก็ถูกส่งตัวกลับไปรักษาอีกครั้ง และกลับไปอยู่ที่ห้องเดิม ห้อง 606 หนึ่งสัปดาห์ต่อมาเสียเกณฑ์ออกจากโรงพยาบาลอีกครั้ง เยบ้าตั้งแต่ขึ้นรถไปกับเออร์แลนด์วันนั้นก็ไม่มาเยี่ยมฉันอีกเลย ขณะฉันเข้าโรงพยาบาลรอบสองก็ยังไม่โผล่หน้ามาเลย ฉันต้องไปถามเยนั่นให้รู้เรื่องว่าทำไมต้องไปกับเฮอร์แลนด์ พอเห็นแบบนี้เท่านั้นแหละเสียกินก็ไม่อยากถามอีกเลย ก็โกรธมาก เป็นแบบนี้อีกแล้ว ชิ สวยแล้วสวยแล้วระเบิดจะลงแล้วสิ